สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมยานยนต์ทางทหารที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยแท้ไทยแท้และกำลังสร้างกระแสความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Core TH รถหุ้มเกราะอเนกประสงค์ยุคใหม่ ที่ถูกออกแบบให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและภารกิจทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนกู้ภัยหรือสนับสนุนทางยุทธวิธี Core TH ถือเป็นรถหุ้มเกราะที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน จุดเด่นหลักของมันคือการออกแบบที่เน้นความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตัวรถสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลายตามภารกิจ เช่นเปลี่ยนจากรถบรรทุกกำลังพลเป็นรถกู้ภัย หรือรถสื่อสารพิเศษได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ตัวโครงสร้างหลักของรถใช้วัสดุเหล็กกันกระสุนระดับสูง ที่สามารถต้านทานกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ได้รอบคันรวมถึงการระเบิดจากด้านล่างที่เกิดจากกับระเบิดหรืออุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่อง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบโครงสร้างใต้ท้องรถให้เป็นรูปตัว วี เพื่อช่วยกระจายแรงระเบิดให้พ้นจากตัวผู้โดยสาร Core TH มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ที่ให้กำลังประมาณ สามร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนปกติและวิ่งในพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นคงด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Heavy Duty ซึ่งถูกทดสอบภาคสนามแล้วทั้งในสภาพอากาศร้อนจัด ฝุ่นหนาและพื้นที่ชื้นแฉะ ในด้านการป้องกันผู้โดยสารภายในรถติดตั้งเบาะนิรภัยแบบดูดซับแรงกระแทก พื้นห้องโดยสารสามารถติดตั้งระบบกันระเบิดเพิ่มเติมได้ รวมถึงมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องโดยสาร เพื่อเพิ่มความปลอดภัยหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบการสื่อสารในรถใช้เทคโนโลยีการเข้ารหัสแบบทหาร Military Grade Encrypted Communication รองรับการเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการภาคสนามและโดรนลาดตระเวน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกล้องความร้อนและระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการกลางคืนหรือในสภาพที่มีหมอกควันหนา หนึ่งในคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องของราคาครับ Core TH มีราคาประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อคัน ซึ่งเทียบกับรถหุ้มเกราะนำเข้าจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะราคานำเข้านั้นอาจสูงถึง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อคันในขณะที่ Core TH ให้ฟังก์ชันและระบบที่ใกล้เคียงกัน แถมยังสามารถผลิตได้ในประเทศลดค่าใช้จ่ายและเวลารอจัดซื้อ รถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนไทยและหน่วยงานทหาร ทำให้มีความเข้าใจในความต้องการของผู้ใช้งานจริง และสามารถปรับปรุงแบบให้เหมาะกับยุทธวิธีของไทยและประเทศในภูมิภาคเดียวกัน ปัจจุบันหลายประเทศในอาเซียนเช่นมาเลเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามแสดงความสนใจในการนำเข้าหรือร่วมพัฒนา CoreTH กับไทย ไม่เพียงแต่การใช้งานในด้านทหาร CoreTH ยังถูกกปรับใช้ในภารกิจเพื่อมนุษยธรรม เช่นการกู้ภัยในพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวด้วยความสามารถในการลุยพื้นที่ลำบาก และการป้องกันที่ยอดเยี่ยมจึงเหมาะสำหรับการปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงสูงต่อชีวิต ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ CoreTH รถหุ้มเกราะอเนกประสงค์ที่ผลิตโดยคนไทย ใช้เทคโนโลยีไทยและพร้อมจะออกสู่ตลาดโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ที่ก้าวหน้าไม่แพ้ใครในโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ